ช่วงนี้ค่ะพี่ตั๊กอรวรรณนะคะจะพาเราไปทำบุญการตามรอยหลวงปู่ทวดนะคะเมื่อครั้งขึ้นจากใต้มาเรียนและจำพรรษาที่วัดแคจังหวัดพระนครศรีอยุธยาสมัยกรุงศรีเลยนะคะสมเด็จพระเอกาทศรถค่ะและต้องนั่งเรือพายข้ามไปเพราะว่าจุดนี้เป็นเกาะลอยด้วยนะคะจะเป็นอย่างไรติดตามกันได้ในสาธุกันค่ะ
ไฮไลท์เลยเวลาพานักท่องเที่ยวมาก็ต้องเลี้ยวมาที่
ว่าสันนิษฐานว่าเป็นกุฏิเก่าหลวงปู่ทวดซึ่งเป็นบริเวณนี้ในปัจจุบัน ตามทำนายว่าจะมีภิกษุจากทางใต้ขึ้นมาแก้ วิกฤตการณ์ครั้งนี้ให้รุ่ล่วงไปได้ 2150หลวงปู่ทวดน่าจะขึ้นมาจำพรรษาณวัดแค
สวัสดีค่ะ สาธุกันกับตั๊กอรวรรณวันนี้ตั๊กอยู่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ วันนี้ตั๊กจะพามาตามรอยหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดทำไมถึงมาที่พระนครศรีอยุธยา เพราะว่าครั้งหนึ่งอะค่ะ หลวงปู่ทวดเคยจำพรรษาอยู่ที่พระนครศรีอยุธยา ซึ่งตั๊กจะนั่งเรือซึ่งก็เป็นเรือพายนะคะ ข้ามฝั่งไปที่ตรงนู้นค่ะ ก็คือวัดแค วัดที่หลวงปู่ทวดเคยจำพรรษาอยู่ค่ะ การนั่งเรือพายข้ามไปยังวัดแคราชานุวาสสังเกตง่ายๆ คือจะมีศาลาทรงไทย ฝั่งตลาดตรงข้ามพิพิธภัณฑ์จันทรเกษม หรือพระราชวังจันทรเกษม พระนครศรีอยุธยาค่ะ จะมีคนยายคอยพายเรือให้ เก็บค่าบริการคนละ 5 บาทเท่านั้น พอข้ามมาอีกฝั่งจะขึ้นตรงท่าเรือวัดมณฑปแล้วเดินทะลุวัดมณฑปเข้าไปในซอยเล็กๆ จะเจอวัดแคราชานุวาสตั้งอยู่บนเกาะลอย ติดแม่น้ำป่าสัก หน้าวัดมีหลวงปู่ทวดสีทององค์ใหญ่ ซึ่งวันนี้นับว่าโชคดีมากๆค่ะ ตั๊กได้พบกับท่านเจ้าอาวาสพอดีแบบไม่ได้นัดหมาย เพราะว่าตั๊กและทีมงานสาธุกันเดินตามรอยเข้ามา ตามที่ชาวบ้านบอกว่าหลวงปู่ทวดเคยจำพรรษาที่นี่ เลยอยากมาไหว้ จึงนมัสการหลวงพ่อเจ้าอาวาสเล่าประวัติความเป็นมาให้ฟัง ครั้งหลวงปู่ทวดมาจำพรรษาที่อยุธยาค่ะ ตอนนี้ตาก็เข้ามาอยู่ใน วัดแคแล้วนะคะจุดแรกที่มาเนี่ยก็จะต้องมุ่งตรงมาที่พระอุโบสถแต่ที่ตั๊กสังเกตเห็นพระอุโบสถที่นี่ไม่เหมือนใครนะคะเพราะว่าบริเวณหน้าบันนะคะก่อนจะเข้าไปด้านในพระอุโบสถจะมีองค์หลวงปู่ทวดค่ะประดิษฐานอยู่หน้าบันซึ่งพอไปถามหลวงพ่อเจ้าอาวาสบอกว่าที่นี่เป็นที่เดียวนะคะที่มีหลวงปู่ทวดประดิษฐานอยู่หน้าบันค่ะ หลวงพ่อเจ้าอาวาสวัดแคราชานุวาสบอกว่าครั้งหนึ่งมีการบนว่าหากสร้างโบสถ์เสร็จตามกำหนดภายใน3 ปี 5 ปีจะสร้างองค์หลวงปู่ทวดไว้หน้าบันโบสถ์ปรากฏว่าสร้างโบสถ์แล้วเสร็จตามที่ขอจริงๆค่ะทางวัดจึงมีการจัดสร้างองค์หลวงปู่ทวดไว้บริเวณหน้าบันของโบสถ์เชื่อว่ามีที่เดียวของประเทศไทยภายใน3
ปี5 ปี ทำโบสถ์แล้วเสร็จเนี่ยจะเอาหลวงปู่ทวดไว้หน้าบันโบสถ์
อ๋อปรากฏว่า
ทำเสร็จ
ทำเสร็จภายในกี่ปีคะ
ก็เห็นเขาว่าประมาณนั้นแต่ก็ไม่ได้
3 ถึง 5 ปี
3 ถึง 5 ปี
อ๋อ
ซึ่งที่เนี่ยจะสร้างแพงกว่าข้างนอกถึง2 เท่า 2 ถึง 3 เท่าตัว
เพราะว่าอะไรคะ
ขนส่ง
อ๋อ
ใช้คนขนอย่างเดียว
คน
กำลังคนล้วนๆ
ข้ามเรือขนเข้ามา
นี่โยมจากยะลาปี52ถวายพระวัดมาถวายเป็นสีน้ำมัน
โอ้
ปี53โยมจากกรุงเทพทำมาถวาย
ค่ะ
เหมือนกันไหม
เหมือน เขาได้คุยกันมาก่อนไหมคะ
ไม่รู้จักกันเลย
ไม่รู้จักกันเลย นอกจากนี้ภายในโบสถ์ยังเขียนจิตรกรรมฝาผนังบอกเล่าเรื่องราวประวัติหลวงปู่ทวดอย่างละเอียดค่ะตั้งแต่ท่านเกิดที่สทิงพระจังหวัดสงขลาจนมาศึกษาเล่าเรียนที่อยุธยาและพักจำพรรษาที่วัดแคราชานุวาสครั้งสมัยกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานีและทำคุณประโยชน์ด้านพระพุทธศาสนาอย่างใหญ่หลวงในแผ่นดินสมัยสมเด็จพระเอกาทศรถซึ่งวัดแคเป็นวัดเก่าแก่สร้างมาตั้งแต่พ.ศ. 2130
ลายมือพระพุทธ
ค่ะ
จะเป็นรูป หลวงปู่ทวดตอนเกิดที่วัดต้นเลียบ
วัดต้นเลียบค่ะที
เนี่ย่
สงขลา
ตอนนี้สำนักสงฆ์คลองเปเขาว่าทำรูป ผูกเปไว้ที่สงขลานะ
ค่ะ ค่ะ
เจ้าวัดวัดต้นเลียบก็ขึ้นมา
ค่ะ
ที่วัดพระโคขึ้นมาหลายรอบละ และที่นครศรีธรรมราชก็บวชสามเณร
ค่ะ
นะ แล้วก็ บวชที่นครศรีธรรมราชจนเป็นพระเสร็จเดินทางเข้ากรุงศรีอยุธยา
อ๋อ
นะ
เรือสำเภาใหญ่ๆนะ
ใช่
ค่ะ
ก่อนที่มาก็เหยียบน้ำทะเลจืดครั้งหนึ่งก่อนใช่ไหม
ที่เป็นตำนานที่ว่าหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด
ใช่ป่ะ ใช่แล้วก็มาถึงวัดแค
ค่ะ
เกาะลอย
อ๋อ
พำนักอยู่วัดแค
ค่ะ
แก้ปริศนาธรรม กับเจ้าเมืองศรีลังกาซึ่งหลวงปู่ทวดก็ชนะ
ค่ะ
จน พระเอกาทศรถก็แต่งตั้งเป็นสมเด็จพระสามีรามคุณูปมาจารย์ มอบกึ่งเมืองให้ครอง หลวงปู่ทวดก็
กึ่งเมืองก็คือครึ่งเมืองเหรอคะค่ะ
ครึ่งเมือง หลวงปู่ทวดครองอยู่3 วันก็ถวายคืน
ค่ะ
แล้วก็ ที่มีประวัติคล้ายๆ สมัยก่อนคือโรคบิดอหิวาอะไรพวกนี้คือโรคห่าระบาด
โลกหาค่ะ
หลวงปู่ทวดก็ทรงทำน้ำมนต์ ปราบโรคห่าโดยใช้ลูกแก้วด้วย
อ๋อ
โดยอิทธิปาฏิหาริย์ของท่านก็ลุล่วงไปด้วยดี
ค่ะ
นอกจากนี้ภาพจิตรกรรมฝาผนังยังเขียนถึงหลวงปู่ทวดครั้งเดินธุดงค์กลับใต้บ้านเกิดและกลับไปเห็นวัดพระโคะในสภาพทรุดโทรมจึงนึกถึงคำที่สมเด็จพระเอกาทศรถเคยปวารณาว่าหากจะให้ช่วยบูรณะวัดใดขอให้บอกหลวงปู่ทวดจึงส่งฎีกาไปกรุงศรีอยุธยาเพื่อกราบทูลสมเด็จพระเอกาทศรถว่าจะขอบูรณะวัดพระโคะสมเด็จพระเอกาทศรถจึงส่งช่างไปช่วยบูรณะเพียง3 ปีครึ่งก็แล้วเสร็จ รวมถึงภาพแสดงปาฏิหาริย์เหยียบน้ำทะเลจืดครั้งหลวงปู่ทวดถูกโจรจับขึ้นเรือสำเภาและขาดแคลนน้ำจืดจึงใช้เท้าจุ่มไปที่น้ำทะเลกลายเป็นน้ำจืดจึงทำให้โจรขอขมาปล่อยตัวขึ้นฝั่งบริเวณริมหาดสงขลานับตั้งแต่นั้นมาโจรก็ไม่ออกมาอาละวาดอีกเลย รวมถึงภาพวาดที่วัดพระโคะตำนานที่เล่ากันว่ามีสามเณรนำดอกไม้สวรรค์มาถวายหลวงปู่ทวดและมีชาวบ้านเห็นว่าเกิดเป็นดวงแก้วสองดวงลอยหายไปและไปเชื่อมโยงกับวัดช้างให้ที่จังหวัดปัตตานี
คนที่เข้ามาที่เนี่ยนับถือหลวงปู่ทวดและตามรอยเข้ามา
ค่ะ
ก็ส่วนหนึ่งก็เป็นบุญบารมีของปู่ทวดซึ่งมาเลี้ยงวัดให้มีค่าน้ำค่าไฟ อย่างที่โยมเห็นเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ปัจจัยก็ได้มากฐินเพราะกฐินปีละครั้ง
อ่า
แต่นี้นะ ไม่ได้พิมพ์ฎีกา
ค่ะ
โยมก็มาทอดทุกปีพออยู่ได้ไปเรื่อยๆโยมที่มาช่วยทางน้ำค่าไฟก็ พออนุเคราะห์เป็นค่าน้ำโยมมั่งค่าถวายปัจจัยน้ำปานะพระมั่งอะไรมั่งอยู่ได้
บริเวณนี้อยู่ข้างๆพระอุโบสถนะคะแล้วก็มีการสันนิษฐานว่าเคยเป็นกุฏิของหลวงปู่ทวดเมื่อครั้งมาจำพรรษาที่วัดแค ที่พระนครศรีอยุธยาค่ะ มีข้อสันนิษฐานว่าหลวงปู่ทวดเคยมาจำพรรษาที่อยุธยาขณะมาศึกษาเล่าเรียนและสร้างกุฏิไว้บริเวณจุดนี้ค่ะตามหลักฐานอ้างอิงที่เป็นตอกุฏิเก่าและคำบอกเล่าปัจจุบันทางวัดได้สร้างพญางูจงอางขนาดใหญ่คาบลูกแก้วเพราะว่าตามประวัติหลวงปู่ทวดมีตำนานว่าพญางูเคยคายแก้วให้หลวงปู่ทวดครั้งแรกเกิดกลายเป็นลูกแก้วคู่บารมีจึงเป็นที่มาของการสร้างพญางูอนาคตอยากให้เป็นสวนหย่อมให้คนมานั่งปฏิบัติธรรมได้ตอนนี้ทยอยปลูกต้นไม้ให้ร่มเงาเพื่อความร่มรื่นมากขึ้น
ภาพที่เราเห็นเนี่ยคือเป็นกุฏิเก่าของหลวงปู่ทวดเหรอคะ
สันนิษฐานว่า
สันนิษฐานว่า
เพราะภาพเนี้ยก่อน 2500
ค่ะ
ว่าสันนิษฐานว่าเป็นกุฏิเก่าหลวงปู่ทวดซึ่งเป็น
อ๋อ
บริเวณนี้ในปัจจุบัน
ค่ะ
หลวงปู่ทวดเนี่ยเกิด 2125 คนที่ตามรอยเนี่ยเขาบอกประวัติหลวงปู่ทวดเมื่อเป็นพระ
ค่ะ
ไม่แน่ใจว่าพรรษา1หรือพรรษา2หรือพรรษา3แต่ช่วงต้นๆเนี่ยไม่เกิน5พรรษา
ค่ะ อ๋อ
ได้ขึ้นมาเรียนหนังสือสมัยกรุงศรีอยุธยา
ค่ะ
ซึ่งหลวงปู่ทวดจะครบเกณฑ์บวชก็ 2545ไล่ขึ้นมาถึง2550
ค่ะ ค่ะ
2150หลวงปู่ทวดน่าจะขึ้นมาจำพรรษาณวัดแค
อ๋อ
ส่วนหนึ่งจะ
ท่าน ค่ะ
ที่มีปีธรรมกู้เมืองกรุงศรีอยุธยาคือสมัยพระเอกาทศรสขึ้นครองราชย์
ค่ะ
โดยมีพราหมณ์จากศรีลังกา ท้าพนันโดยส่งสำเภามา7ลำเรือกับสมบัติ
อืม ค่ะ
และพราหมณ์อีก7คน
ค่ะ
มาให้ทายว่าปริศนาธรรม คือบาลี 84,000 ตัวเท่าใบเม็ดมะขามทองคำ
ค่ะ ค่ะ
ให้เรียงให้หมดภายใน7วัน
อืม
ซึ่งหลวงปู่ทวดก็แก้ได้ จริงๆแล้วพระเอกาโสรสหาคนแก้ไม่ได้
ค่ะ
จนคืนวันที่6ตุบินเห็นคือฝันเห็นว่ามีช้างจากทางใต้ขึ้นมา
อืม
พราหมณ์ทำนายว่าจะมีภิกษุจากทางใต้ขึ้นมาแก้ วิกฤตการณ์ครั้งนี้ให้ลุล่วงไปได้ซึ่งมาเจอหลวงปู่ทวดซึ่งเป็นพระหนุ่ม
ค่ะ ค่ะ อืม
หลวงปู่ทวดก็ ไปลองดู
ค่ะ
โดยอาธรรมกิริยาแปลกๆหลายๆเรื่อง แล้วก็แก้ปริศนาธรรมได้แก้ปริศนาธรรมได้ก็มอบกึ่งเมืองให้ครอง
อืม
หลวงปู่ทวดก็ครองอยู่3 วันก็ถวายคืน
ค่ะ
แล้วก็แต่งตั้งเป็นสมเด็จพระสามีรามคุณูปมาจารย์
ค่ะ แล้วทีเนี้ยตรงจุดเนี้ยที่เคยเป็นกุฏิเก่ามีลูกศิษย์หลวงปู่ทวดมาไหว้มาบูชาเยอะไหมคะหลวงพ่อ
มามีเกือบทุกวัน
ทุกวันค่ะ
มีเกือบทุกวัน
ค่ะ
แล้วก็ ส่วนหนึ่งคือคนเรามีบุพกรรมร่วมกันนะ
ค่ะ
เขาว่าหลวงปู่ทวดนี่อธิษฐานทางโพธิญาณอนาคตจะเป็นพุทธเจ้าองค์ต่อไป
ค่ะ
ซึ่งสร้างบารมีส่วนหนึ่งก็บางคนนิมิตเห็นฝันเห็นมั่ง
ค่ะ
มาช่วยทางวัด
ค่ะ
แล้วก็บอกหลวงปู่ให้มาทำมาปฏิบัติ
อืม
บางคนก็ มีทุกข์มาก็ขอหลวงปู่ก็ได้ไป
อ๋อ
สมหวังไป
ค่ะ
มั่งมีหลายๆเรื่อง
ส่วนบริเวณด้านหน้าวัดติดแม่น้ำ นอกจากหลวงปู่ทวดสีทององค์ใหญ่ ยังมีศาลาหลวงปู่ทวด ซึ่งจะมีประชาชนนักท่องเที่ยว แวะขึ้นเรือมากราบไหว้ขอพร บางคนมานั่งสมาธิบนศาลาเป็นครึ่งค่อนวันค่ะ นอกจากนี้นะคะ บริเวณโป๊ะท่าน้ำด้านหน้าวัด หลวงพ่อเจ้าอาวาสยังมีเรือไว้คอยบริการญาติโยมยามฉุกเฉินเจ็บป่วย ไม่มีเรือออกไปหาหมอ โดยมีประธานชุมชนเกาะลอยรับหน้าที่จิตอาสา ขับเรือบริการรับส่งชาวบ้านที่ต้องการความช่วยเหลือด้วยค่ะ วันนี้หลวงพ่อเจ้าอาวาสเลยมอบให้พี่ประธานชุมชนเกาะลอย พาทีมงานสาธุการล่องเรือเพื่อชมวิถีริมน้ำสามสายที่ไหลมารวมกัน ทั้งแม่น้ำป่าสักลพบุรีและเจ้าพระยา ซึ่งหากนักท่องเที่ยวอยากมาล่องเรือแบบนี้ ตามท่าเรือต่างๆ ก็มีบริการนำเที่ยวหลายจุดเช่นกันค่ะ ซึ่งไฮไลท์ของวันนี้นะคะ นอกจากวิถีชีวิตริมน้ำแล้ว ยังได้ไปดูช้างอาบน้ำบริเวณแลพเนียดหรือหมู่บ้านเลี้ยงช้าง ซึ่งมีการสืบทอดการเลี้ยงช้างมาหลายชั่วอายุคน
พี่คะตรงจุดเนี้ยค่ะเป็นหมู่บ้านเลี้ยงช้างทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ที่เรารู้จักว่าพะเนียดเหรอคะ
ใช่ครับ
พะเนียดคลองช้างอะนะคะ
ครับ
แล้วตรงจุด
ติดกับพะเนียดของช้างเลยเป็นหมู่บ้านช้าง
อ๋อ หมู่บ้านช้าง
ของคุณลายทองเหรียญเขาอะ
อ๋อ แล้วตรงจุดเนี้ยคือนักท่องเที่ยวเขาจะมารอดูช้างอาบน้ำเหรอคะเป็นจุดไฮไลท์เลยไหมคะ
ใช่ครับ ไฮไลท์เลยเวลาพานักท่องเที่ยวมาก็ต้องเลี้ยวมานี่
โอ้ช้างเขาจะมาอาบน้ำเป็นประจำทุกวันของเขาเหรอคะ
ทุกวันเลยครับ
ตอนไหนเช้าเย็นเลยไหมคะ
เย็นครับ
ตอนเย็น
ช่วงเย็นครับช่วงทำงานเสร็จ
อ๋อ
เนี่ยก็ทยอยกลับแล้วช้างเนี่ย
เยอะไหมคะช้างที่นี่
เป็นร้อย
100เชือก
เป็นร้อยทีแรกก็ยังไม่ค่อยมีคนนะตอนหลังก็มาไม่ค่อยมีคนพามาไงตอนหลัง
ช้างกำลังมา เหรอคะ อ๋อ
เขาพูดต่อๆกันน่ะ
ต่อกันนักท่องเที่ยวเลยอยากมาดูช้างนั่นไงมาแล้ว
มันเป็นไฮไลท์
เฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ช้างที่นี่น่ารักมากๆค่ะเล่นกับนักท่องเที่ยวที่นำกล้วยมาให้เป็นอาหารด้วยซึ่งประธานชุมชนเกาะลอยบอกว่าช้างมาอาบน้ำเป็นวิถีปกติประจำวันอยู่แล้วพอนักท่องเที่ยวนั่งเรือมาเห็นก็อยากจะถ่ายรูปจึงกลายเป็นว่าช้างที่นี่คุ้นกับคนและอ้อนเก่งเป็นที่ชื่นชอบของนักท่องเที่ยวอย่างมากและจะมีควานช้างคอยดูแลตลอด นับว่าการมาเกาะลอยนอกจากมาตามรอยหลวงปู่ทวดแล้วยังมาชมวิถีชีวิตของคนริมน้ำสามสายที่ไหลมารวมกันเสน่ห์ของเกาะลอยที่อยากแนะนำว่าลองหาเวลามาสักครั้งเหมือนได้เข้ามาสัมผัสกับอีกโลกที่สงบเงียบมากๆค่ะ
มีตำนานเล่าขานว่าหลวงปู่ทวดพระผู้มากด้วยบารมีมีชีวิตอยู่จริงในสมัยกรุงศรีอยุธยาเวลาล่วงมากว่า 400 ปีแล้วค่ะและยังคงเป็นที่ศรัทธาเหนือกาลเวลามาจนถึงปัจจุบันและที่วัดแคบนเกาะลอยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาแห่งนี้นะคะเป็นอีกหนึ่งหน้าประวัติศาสตร์ค่ะที่หลวงปู่ทวดเคยมาจำพรรษาค่ะ ฝากติดตามสาธุการในทุกแพลตฟอร์มออนไลน์ของสำนักข่าวไทยด้วยนะคะหรือว่าจะติด #สาธุกันก็ได้ค่ะแล้วสาธุกันสัปดาห์หน้าจะไปที่ไหนนั้นฝากติดตามด้วยนะคะแล้วเราจะไปสาธุด้วยกันค่ะ สาธุ
ปักหมุดไว้เพิ่มเลยนะฮะวัดแคที่เกาะลอยอยุธยาฮะปกติเนี่ยเราก็จะไปวัดชัยเราจะไปไหว้หลวงพ่อวัดใหญ่ใช่ไหมฮะก็
ค่ะ ค่ะ
เกาะลอยของอยุธยาก็มีประวัติศาสตร์ที่น่าไปสำรวจน่าไปค้นหาอีกวัดหนึ่งครับแนะนำกันไว้ครับ
อืม ค่ะ ค่ะวันนี้หมดเวลาของรายการ9ข่าวเช้าแล้วนะคะพี่ณรงค์จันทองดิฉันแอนลาไปแล้วพรุ่งนี้พบกับพี่ดรีมและพี่โอ๊ตนะคะวันนี้เราสองคนลาไปแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ